ตอนนี้นะครับผู้ใช้ iPhone หลายคนเจอปัญหาแบตไหลหลังจากอัปเดต iOS 18 ครับ ตามแหล่งข่าวบอกว่า 1 ปัญหาประจำของ iPhone ก็คือหลังอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ทีไรเนี่ยแบตเตอรี่ไหลพวบๆๆทุกทีเลย และแน่นอนนะครับซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่นี้ก็ประสบปัญหาเดิมๆนะครับผู้ใช้บางรายหลังจากอัปเดตซอฟต์แวร์ iOS 18 ไปแบตเตอรี่ก็เริ่มลดลงอย่างรวดเร็วแบบเห็นได้ชัดเลย รวมถึงความร้อนของตัวเครื่องที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ โดยบางรายนะครับพบว่าแบตเตอรี่เนี่ยลดลงถึง 20-30%ภายในเวลาแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น ปัญหานี้แน่นอนว่าเป็นปัญหาใหญ่ของทาง iPhone อย่างมากสำหรับผู้ใช้งานอย่างหนักๆนะครับ และอาจต้องใช้เวลาชาร์จประมาณ 1-2 ครั้งกันเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับ iPhone ที่วางขายกันอยู่ในรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการชาร์จแบตด้วยความเร็วที่ช้ามาก เมื่อเทียบกับมือถือ Android หลาย ๆ เจ้า อย่างไรก็ตาม Apple Support ได้ระบุว่าแม้ว่าผู้ใช้สามารถใช้ iPhone ได้ทันทีหลังจากการอัปเดตนะครับ แต่ยังคงมีขบวนการบางอย่างที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้แบตเตอรี่ลดพวบๆหลังจากอัปเดตนั่นเองครับ หากใครประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าแรกๆเนี่ยมือถืออาจจะมีขบวนการทำงานเบื้องหลัง ซึ่งอาจจะมีการทำงานที่ไม่คงที่ เราอาจจะต้องรอไปสักพักแบตเตอรี่และความร้อนของตัวเครื่องอาจจะกลับมาเป็นปกติ หรือไม่ก็ต้องรอ Apple ปล่อย iOS 18.1 ออกมาแก้อีกที เพราะว่าซอฟต์แวร์เวอร์ชันหลักเนี่ยที่ปล่อยออกมาเนี่ยยังไม่เสถียรเท่าที่ควรครับ